นี่เดี๋ยวเฟิร์สก่อนเข้าบ้านลูกเรากลับมาจากงานศพมันลูกไปล้างมือล้างเท้าก่อนนะถึงจะเข้าบ้านนะลูกนะไปเลยไปเดี๋ยวยายจะล้างด้วย ล้างมือล้างเท้าก่อนมาเร็ว
ไม่ล้างหรอกครับผมขี้เกียจอะกลับจากโรงเรียนก็เหนื่อยแล้วเนี่ยต้องไปงานศพอีกด้วย
อ้าว
ไปเร็ว
โอ้ยเฟิร์สนี่ยายพูดอะไรไม่เคยเชื่อเลยนะ ที่ยายบอกให้ล้างมือล้างเท้าว่าลูกก่อนเข้าบ้านเราจับกลับจากงานศพน่ะคนโบราณเขาถือนะลูกนะ
อะไรเนี่ยยายอย่ามาหัวโบราณนะครับผีอ่ะไม่มีจริงหรอก
เฟิร์สเนี่ยพูดอะไรไม่เคยเชื่อไม่เคยฟังเลย อืม คอยดูนะเจอดีแน่ยายว่าดื้อจริงๆเลยเด็กคนนี้ เออ อืม
เหนื่อยจะตายแล้วเนี่ยอยากนอนจังเลยนอนดีกว่า อืม อืม เฮ้ยใครมาจับขาเนี่ย เอ๊ะรอยอะไรเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเท้าเราสกปรกจังเลยเนี่ยไม่เป็นไรนอนต่อดีกว่าง่วง
เอาเฟิร์สเป็นอะไรอะลูกร้องทำไมอะเนี่ยเอายังหลับอยู่นี่นะเป็นอะไรอะเนี่ย เนาะเฟิร์สตื่นลูกตื่นเป็นอะไรอะเนี่ยยายได้ยินเสียงอึกอักอึกอักอะลูก
โอ้ย ผมหายใจไม่ออกแล้วก็ขยับตัวไม่ได้ครับยาย
เอา อาการอย่างนี้ยายว่า เหมือนกับคนโดนผีอำนะลูกนะ เฮ้ยนี่อ่ะเนี่ยเห็นไหมยายบอกแล้วก่อนจะเข้าบ้านลูกกลับมาจากงานศพน่ะยายเตือนแล้วให้ฟังไว้ล้างมือล้างเท้าก่อนเนี่ยเห็นไหมอ่ะ คนโบราณเขาว่าไว้เขาว่าผีจะตามมาลูกเรากลับจากงานศพน่ะ
ก็ผมง่วงนี่ครับยายผมเหนื่อยอ่ะ
อืมเอาเอาไป ไม่อยากเป็นเหมือนเมื่อตะกี้ก็ไปอาบน้ำไปเปลี่ยนผ้าด้วยไป เฮ้ยพูดอะไรไม่เคยตามไม่เคยเชื่อเลยเห็นไหมโดนดีจนได้เลยเรา อืม